คลิปนี้นะคะเราจะเดินทางไปเวียดนามค่ะ ก่อนอื่นเราต้องเข้าเมืองก่อนนะคะ พอดีเราอยู่ต่างจังหวัด เราก็เลยเลือกมาพักที่ แนป แอท สองหกห้า ดอนเมืองนะคะ อันนี้คือกุญแจค่ะ แล้วเราก็สามารถที่จะฝากรถเขาไว้ได้นะคะ ระหว่างที่เราเดินทางไปท่องเที่ยวค่ะ อันนี้ก็คือเดินขึ้นมาที่ชั้นสองแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะกำลังจะขึ้นไปชั้นที่เป็นห้องนอนของเรานี่ค่ะ ห้องนอนของเรา ตรงที่เรานอนนะคะ ด้านล่างก็มีของขายมากมายนะคะ อาหารก็คือดึกดื่นก็ยังมีนะคะ เรานอนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะคะ เราต้องบินแต่เช้าค่ะ เราออกเดินทางตอนตีห้าครึ่งนะคะ แล้วก็คืนกุญแจที่ข้างล่างได้เลย ค่าโดยสารแท็กซี่นะคะ ประมาณ ห้าสิบเจ็ด บาทค่ะ ก็ถึงดอนเมืองแล้วก็คือที่พักเราอยู่ใกล้ดอนเมืองมากนะคะ ทริปนี้นะคะเราบินกับ แอร์เอเชีย นะคะ ไฟก็คือ boarding time หกโมงครึ่งค่ะ
บ๊ายบาย เจอกันที่ไหน ดานัง เวียดนาม
Overhead compartments for valuable items.
ถึงแล้วนะคะ ดานัง
เราซื้อซิมที่สนามบินนะคะ เจ็ด วัน สิบ ดอลลาร์ อย่าลืมให้เขาเช็คนะคะว่า เจ็ด วันแน่ๆนะคะ ไม่งั้นมันจะหมดอายุก่อน แล้วก็ไม่ตรงกับที่เราซื้อค่ะ ออกมาจากสนามบินฝนตกค่ะ แต่ว่าฝนตกแบบพรำๆแบบพอเดินได้นะคะ เนื่องจากที่พักเราอยู่ไม่ไกลจากสนามบินนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปที่พักกันค่ะ
ไปดิ
และนี่ก็คือที่พักในคืนแรกของเรานะคะ ราคาเริ่มต้นที่ เจ็ดร้อย กว่าบาทนะคะ เราชอบเวียดนามตรงที่ว่าอาหารอร่อยนะคะ แล้วก็ที่พักไม่แพงค่ะ
Four four five.
นี่คือห้องน้ำนะคะ ตอนนี้ไฟไม่มีนะจ๊ะ ไฟดับ โอ้ ห้องน้ำก็น่ารักนะ
มองออกจากห้องน้ำนะคะ ก็จะเห็นระเบียงห้องของเรานะคะ ซึ่งอยู่ชั้นเดียวกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโซนด้านล่างนะคะ ที่เราเข้าออก เขาก็จะมีกุญแจแยกให้เฉพาะนะคะ เดี๋ยวเราไปร้านกาแฟนะคะ อันนี้เรากินน้ำมะนาวจ้ะ
ฝนตกจ้ะ แล้วก็ไฟดับทั้งสายเลยจ้ะ บ่ายไฟถึงจะมา สวัสดีเวียดนาม
เราไปช่วงเดือนมกรานะคะ ซึ่งก็จะเป็นช่วงที่ใกล้วันตรุษของเวียดนามค่ะ ข้างทางเขาก็จะมีดอกไม้นะคะ ประดับประดาสวยงามค่ะ ตอนนี้เรามาตลาดค่ะ
มาซื้อหมวกนะจ๊ะ ฝนตก ได้หมวกแล้ว เป็นคนเวียดนามแล้วจ้ะ อันนี้ราคา หกสิบสี่ บาทนะคะ หรือว่า สี่หมื่น ดอง เอาคล้องหัวนะจ๊ะ คนเวียดนามเลย กูอีเต
ชีวิตดีขึ้น
เนื่องจากฝนตกจนเราไม่สามารถไปเที่ยวแบบที่กลางแจ้งได้นะคะ เราก็เลยเลือกที่จะเข้าพิพิธภัณฑ์ค่ะ หกหมื่น ดองต่อคนนะคะ เข้าไปที่พิพิธภัณฑ์ประติมากรรมจามดานังค่ะ พิพิธภัณฑ์นี้นะคะ ตั้งอยู่ที่หัวมุมติดกับถนนสวยสองสายของนครดานังคือถนนสองกันยาและจึงยือเวืองนะคะ ก่อสร้างด้วยสถาปัตยกรรมกอธิกเมื่อปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า โดยคนฝรั่งเศส เพื่อเป็นสถานที่เก็บรักษาและแสดงวัตถุสิ่งของเกี่ยวกับราชอาณาจักรจาม ที่ค้นพบตามพระปรางและกำแพงของชาวจาม ณ บริเวณริมฝั่งทะเลภาคกลาง และเขตที่ราบสูงเตยเงวียนงของเวียดนาม ปัจจุบันที่นี่เก็บรักษาสิ่งของวัตถุประติมากรรมประมาณ สองพันชิ้นส่วนที่นำมาจัดแสดงมีเพียง
ตีคลีเหรอ
ห้าร้อย ชิ้นเท่านั้น
เทพผู้หญิงนะคะ คุณลุงพาไปห้องน้ำ
ออกจากพิพิธภัณฑ์ประติมากรรมจามแล้วก็เลี้ยวไปทางขวานะคะ ก็จะเจอกับวัดที่มีสถาปัตยกรรมที่สวยงามมากค่ะ
อ๋อเขาให้ชนะ
ว่า Rice with roast chicken กิมจิ ข้าวผัดเนยเหรอ อันนี้จะเหมือนน้ำจิ้มไก่บ้านเรานะ แต่ว่ามันจะหวานแต่มันเปรี้ยวๆไปด้วยอ่ะ อันนี้รสชาติจะออกหวานๆนะ แต่มันมีกลิ่นเฉพาะของมันอ่ะ ไก่อร่อยนะคะ แล้วก็กินกับกิมจิก็ดี ข้าวเนี่ยจะเป็นข้าวผัดเนย น้ำชาก็เป็นกลิ่นใบเตย อร่อยจังเลย สระเอยเอยเอย ที่นี่ดอกไม้เยอะมาก ตามหาร้านแลกเงินนะคะ เขาบอกให้มาแลกร้านนี้
และเราก็เดินทางมาถึงที่พิพิธภัณฑ์ทหารโซน ห้า ค่ะ ซึ่งอยู่ที่เมืองดานังประเทศเวียดนามค่ะ
ค่าเข้าหกหมื่นนะจ๊ะ ปิดสี่โมงเย็น
ซึ่งพิพิธภัณฑ์นี้นะคะ จัดแสดงเกี่ยวกับการต่อต้านการยึดครองของต่างชาติ จากการยึดครองของจีน สงครามอินโดจีนครั้งที่หนึ่งกับฝรั่งเศส สงครามเวียดนาม และความขัดแย้งในปัจจุบันกับจีนเหนือ หมู่เกาะสแปรตลีย์ และหมู่เกาะพาราเซลค่ะ ซึ่งตรงที่เรากำลังเดินดูอยู่เนี่ยนะคะ ก็คือการจัดแสดงยุทโธปกรณ์ทางทหารขนาดใหญ่กลางแจ้งค่ะ
อุ๊ยยาวมาก
เป็นปืนใหญ่ขนาด ร้อยเจ็ดสิบห้า มม มิลลิเมตร คือใหญ่มาก Battlefield King เป็นราชาแห่งสนามรบ
ราชาแห่งสนามรบ
ใช่ ถูกใช้จริงในช่วงเดือนมีนา หนึ่งเก้าเจ็ดห้า
อือหือ
และนี่ก็คือพิพิธภัณฑ์โฮจิมินห์ค่ะ พิพิธภัณฑ์นี้ก่อสร้างขึ้นเพื่อมีวัตถุประสงค์ให้บรรลุถึงปณิธานของคนในท้องถิ่น พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่และคนในเขตทหารที่ห้า และแสดงความรักต่อลุงโฮค่ะ ด้านในพิพิธภัณฑ์นะคะ จะจัดแสดงเกี่ยวกับภาพถ่ายและสิ่งประดิษฐ์เกี่ยวกับชีวิตและอาชีพของโฮจิมินห์ นอกจากนี้ยังมีภาพถ่ายนับพันที่ยกย่องความกล้าหาญของกองทัพเวียดนามในขณะนั้น ภาพถ่ายและสิ่งประดิษฐ์จำนวนมาก หาได้ยาก ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความคิดสร้างสรรค์ และความสามัคคีของคนในท้องถิ่นในช่วงสงคราม รวมถึงการอุทิศตนเพื่อประเทศและประธานาธิบดีค่ะ เดินมาเรื่อยๆนะคะ เราก็จะพบกับบ้านของโฮจิมินห์ค่ะ บ้านจะเป็นเสาสูงนะคะ ทำจากไม้ สิ่งของมีไม่มากนักนะคะ เพราะว่าชีวิตของคุณลุงโฮนั้นเรียบง่ายค่ะ ซึ่งท่านเคยอาศัยแล้วก็ทำงานอยู่ที่นี่ค่ะ เราก็จะได้สัมผัสถึงชีวิตอันยิ่งใหญ่ของโฮจิมินห์ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์วีรชนของเวียดนามค่ะ
บ้านเกิดของท่านโฮจิมินห์
หลังจากเที่ยวพิพิธภัณฑ์เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเดินเล่นกันนะคะ นี่คือร้านของฝากของเวียดนามค่ะ
ขอเขาชิม อร่อยเหรอ
อร่อย เขาเก็บว่าว
เป็นข้าวเกรียบว่าวที่มีถั่ว
อืม ส่วนยาว ฉันรู้สึกว่ามันเป็นการจราจรที่มหัศจรรย์อย่างยิ่ง เธอดูรถจากทุกทิศ สามารถพาเหรดกันไขว้กัน ราวกับว่า ไม่มีอะไรเกิดขึ้นโอ้โหสุดยอดมาก
มอเตอร์ไซค์ Survivor
รักษากัน สุดยอดจริง
เรากำลังข้ามถนนบนทางม้าลายที่เวียดนาม เรารอดมาได้ต่อไป แต่นี่คือชั่วโมงเร่งด่วนตอนสี่โมงเย็น
ๆ We are watching you.
มอเตอร์ไซค์ รอดตายจ้า
Lên Mang Thiện về phía Nguyễn Phi Khanh.
เขาบอกว่ากุ้งมังกรที่นี่ถูก เนื้อนี่กินเนื้อ ที่นี่มีมะนาวให้ด้วยก็ผัก
จ้า จ้า
เสาวรสมัน อันนี้น้ำแอปเปิล เจ็ดหมื่นเหรอได้ละ โอเค โอเค เจ็ดหมื่น combo แถมพูดแถม แถม แถม นี่คือเบื้องหลัง แล้วก็มีที่นั่งแบบนี้นะคะ วันนี้ฝนตก ฝนตกทั้งวันเลยดานัง ว้า
ไม่น่าทำตกเลย
จิ้ม ปลาหมึกหดเลยเท่านี้ เหนียวแน่น อืม อร่อยมาก
Chọn Herbalife Nutrition, thương hiệu số một trên thế giới về quản lý cân nặng và sức khỏe, được hàng triệu người dùng tin chọn. Chọn dinh dưỡng lành mạnh, chọn Herbalife Nutrition.
Chủ nhà Thái Lan và ba ngày trên sân vận động chúng ta cũng hòa hai đều và vẫn còn đăng quang tại giải đấu thế hơn chúng ta. Nhưng đây là trận đấu mà họ chỉ cần một kết quả hòa là sẽ lên ngôi vô địch. Còn với đội tuyển Việt Nam của viên Park Hang-seo, chúng ta cần một chiến thắng hoặc là hòa trận đấu lượt đi trên sân Mỹ Đình, hoặc tệ nhất là cũng phải hòa hai đều kéo trận đấu vào. Chúng ta cũng đã dành những triệu triệu trái tim người hâm mộ đang đứng sau thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo ngày hôm nay có cho đội bóng giành chiến thắng và một trận đấu mà thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo sẽ vượt qua.
โอ้ โอเค Thailand What is this?
Hot stone.
Hot
ตอน
Hot stone อ๋อ
ร้อน
หินร้อน
โอเค
อ่า ยามอง และเราก็ดีใจมากที่เจอพี่ปังที่นี่นะคะ พี่ปังน่ารักมาก และเรานะคะก็มาเดินเล่นชมวิวยามค่ำคืนที่ Dragon Bridge ค่ะ สะพานมังกรแห่งเวียดนาม ที่นี่นะคะสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ สามสิบแปด ปีของอิสรภาพเมืองดานัง สะพานนี้มีความยาว หก
ร้อยหกสิบหก เมตร มี หก เลนนะคะ ข้ามแม่น้ำหาน หานริเวอร์ค่ะ ซึ่งเป็นแม่น้ำสายสำคัญของดานัง ช่วยให้การเดินทางจากสนามบินนานาชาติดานังไปยังถนนสายหลักๆในเมืองได้ง่ายขึ้นค่ะ จุดเด่นนะคะก็คือมีมังกรตัวทองค่ะ ตัวยักษ์เลยนะคะ อยู่ที่กลางสะพาน อันเป็นสัญลักษณ์ของความเจริญรุ่งเรือง เป็นสัตว์ในตำนาน และในทุกวันเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่เวลาสองทุ่มนะคะ บริเวณสะพานมังกรจะปิดนะคะ แล้วก็เปิดเป็นถนนคนเดิน ให้นักท่องเที่ยวและชาวเมืองได้เดินเล่นพักผ่อนหย่อนใจ พร้อมประดับประดาไฟสวยงาม นอกจากนี้ยังมีการแสดงมังกรพ่นไฟบนสะพานให้ได้ชมอีกด้วยค่ะ
แบบนี้ งา ขนมหวานหวาน
Em quê mô? Chị Ninh Bình đây. Chị Ninh Bình đây. Ăn đi rồi Tết ăn lại đắt. Để, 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 để em chỉ chị bé. Kẹo chỉ.
อ่า อ้าวพี่เอ็กซ์
อร่อย
อืมมันเหมือนเป็นสายไหมด้วยใช่ไหม
ใช่ อร่อย อร่อย
หวานมันมะพร้าว
อิ่มอร่อยกับโรงแรมได้ค่ะ อี พี หน้าจะไปเที่ยวไหนฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ